สวัสดีทุกคนมาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า เขาคิดถึงเราบ้างไหมในช่วงนี้แล้วรู้สึกแบบไหนตอนที่เขาคิดถึงเรา อารมณ์คำถามก็จะประมาณนี้แหละแต่ว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมดังนั้นทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับเราทุกอย่างบางทีอาจจะถ้าจะตรงก็อาจจะตรง 5% 10% หรือบางคนอาจจะตรงเยอะตรงน้อยก็แตกต่างกันไปหรือบางคนอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้หรืออาจจะมีบางคนที่มันสลับกันเช่น แทนที่ไพ่จะบอกความรู้สึกเขาดันเป็นบอกความรู้สึกของฝั่งเราก็ได้เช่นกันนะในตำแหน่งของเขามันเหมือนเป็นประมาณว่าสิ่งที่เราอยากให้เกิดสิ่งที่เราอยากให้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ย ตั้งสมาธินึกถึงหน้าเขาแล้วคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะคะ1 2 3เลือกได้แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า เอาละค่ะมาถึงกองที่1นะคะ ดูได้ทุกเพศนะความรักไม่มีเพศแล้วก็อย่างที่บอกเนาะมันเป็นพลังงานโดยรวมดังนั้นดูกันขำๆไม่ต้องไปซีเรียสเพราะมันอาจจะไม่ได้ตรงกับเราก็ได้ ดูเพื่อความบันเทิงไปนะจ๊ะทุกคนมาดูว่าเราคิดว่าเขาคนนั้นคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า ขอ5ใบหรือไม่เอาหัวข้อนี้ไม่เอาหัวข้อนี้ดีกว่าเปลี่ยนเอ้าอยู่ๆมาดามก็เปลี่ยนง่ายๆอย่างนี้หรอ มาดูว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ทั่วไปของเขานะ คนที่กองที่1คิดถึงตอนนี้สถานการณ์ทั่วไปของเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ ขอ5ใบค่ะ เรารู้สึกว่าเขากำลังมุ่งมั่น ในเรื่องของความรักบางอย่างอยู่นะ เหมือนกำลังเรียนรู้ใครบางคนอยู่กำลังสนใจใครบางคนอยู่แล้วก็เหมือนกำลังสู้เพื่อความสัมพันธ์ที่ไปให้เป็นไปในแนวโน้มที่ดีทิศทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีความรู้สึกจริงจังอยู่ในนี้อยู่ในความสัมพันธ์ของเขาด้วยนะแล้วก็ในที่นี้บางคู่บางคนอาจจะมีการทะเลาะกันแต่เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรปรับความเข้าใจกันได้พูดคุยกันไปได้ในทิศทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ย มีแนวโน้มที่ดีนะคะแล้วก็เขาดูหลงไหลเนาะเขาดูเหมือนประมาณแบบเราไม่รู้ว่าเขามีคู่หรือไม่มีคู่ถ้าเกิดเขาไม่มีคู่เขาอาจจะมองไปถึงขั้นการคบหาแบบจริงจังยังไม่บางคนอาจจะไม่ถึงขั้นแต่งงานวางรากฐานอะไรขนาดนั้นอาจจะมีความจริงจังในความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นก็ได้ แต่เรารู้สึกว่า จริงจังพอสมควรเลยนะเนี่ย แต่ก็ยังมีความกลัวมีความกังวลใจบ้าง แล้วก็มาดูว่า เขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้บ้างไหมในช่วงนี้ ขอ5ใบค่ะ เขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้บ้างไหมคะ ในช่วงนี้ แฮงแมน 1ถ้วย คนที่คุณถามถึงเนี่ย 1 กรณีแรกออกมา คือเป็นคนที่ห่างกันแล้วหรือเปล่า เป็นคนที่ไม่ได้ติดต่อกันแล้วหรือเปล่า หรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะมีการห่างในที่นี้บางคนถึงขั้นเลิกลากันก็มีนะ เงียบหายออกไปจากกันก็มี หรืออาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าไม่ค่อยได้พูดคุย ไม่ค่อยได้ติดต่อพูดคุยกันสักเท่าไหร่กับ อีกประเภทหนึ่งก็คืออาจจะห่างกันด้วยระยะทาง เหมือนช่วงนี้อาจจะไม่ว่าง ช่วงนี้อาจจะยุ่งอะไรแบบนี้ก็ได้ ดังนั้นถ้าถามว่าเขาคิดถึงคนกองนี้บ้างไหม บอกเลยว่าเขาคิดถึงนะคะ แต่เขาจะไม่ได้แสดงออก จะไม่ได้ทำอะไรให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้คนได้รู้อ่ะ ว่าเขาคิดถึงอ่ะ เหมือนตอนนี้เขากำลังมีจุดหมายบางอย่างที่เขาอยากจะทำมันให้สำเร็จก็ได้ ในความคิดถึงของเขาจริงๆก็มีการอยากเขาเรียกว่าอะไรอยากแสดงออกเหมือนกันนะ แต่เลือกที่จะไม่แสดงออกแล้วเรารู้สึกว่า เขาจะปล่อยให้มันเป็นไปตามกระแสลมกระแสน้ำเหมือนคิดถึง แล้วก็ชิลๆไปกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตอนนี้เขามีจุดมุ่งหมายที่จะทำอะไรบางอย่าง ให้มันสำเร็จมากกว่าในเรื่องของความรักความคิดถึงนะคะเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินก็ได้นะจ๊ะ อย่าเพิ่งไปซีเรียส อย่าเพิ่งไปเครียด แล้วตอนที่เขาคิดถึงคนกองนี้ เขาคนนั้นมีความรู้สึกแบบไหนคะ ขอ5ใบค่ะ เหมือนเขารู้สึกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ ทำได้แค่คิดถึงแล้วก็ยอมรับเรื่องราวที่มันเป็นไป เรารู้สึกว่าคุณกองนี้พลังงานโดยรวมอาจจะมาถามถึงคนเก่าๆ หรือคนที่ดูห่างเหินกันไปแล้วนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดมันไม่ตรงกับคุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนกองนะ เพราะว่าพลังงานอาจจะไม่ใช่ของคุณนะคะ เรารู้สึกเหมือนกับว่าเขาจริงๆก็อยากจะมีการพูดคุย อยากมีการถามไถ่คุณอยู่เหมือนกันนะ แต่เขารู้สึกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้ว มันคงพูดคุยหรือว่าแสดงออกอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าตัวคุณอาจจะมีคนของคุณแล้วก็ได้ หรือตัวเขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้ มันก็เลยทำได้แค่ นึกถึงแล้วก็เก็บมันไว้ แล้วก็ปล่อยให้วันเวลามันผ่านไป แล้วหวังว่าสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสได้เจอได้พูดคุยกันก็อาจจะได้มีการถามไถ่อะไรกันบ้าง อารมณ์ประมาณเนี้ยมันมีความรู้สึกดีในความคิดถึงนี้นะคะ แต่ว่า เขารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วอะมีความอบอุ่น มีความแบบชุ่มชื่นหัวใจ แล้วก็เขายังมองคุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่ฉลาด เป็นผู้หญิงที่ น่าจะเอาตัวรอดกับชีวิตและสังคมปัจจุบันได้ดี มองเราแข็งแกร่งซะขนาดนั้นห่วงใยเราบ้างมากกว่านี้ก็ได้เนาะ ฉันก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคุณกองนี้ แล้วเขาจะทำอย่างไรกับความคิดถึงที่เขามีกับเราบ้างมาหรือเปล่าในช่วง 3 ถึง 6 เดือนนี้ ขอ 5 ใบค่ะ จริงๆเขา มีการที่อยากที่จะแสดงออกอะไรบางอย่างในเรื่องของการคิดถึงอยากจะเหมือนอยากจะพูดคุยอยากจะติดต่ออยากจะอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าอาจจะมีการเอาเรื่องงานมาบังหน้าได้แล้วก็มีการเลือกวิธีนึกออกมาเลือกวิธีที่จะเข้าหาเลือกวิธีที่จะสื่อสารมองว่าใน 3-6 เดือนนี้อาจจะได้รับเมสเสจอะไรบางอย่างจากเขาในที่นี้บางทีอาจจะไม่ใช่จากในสื่อโซเชียลอย่างเดียวอาจจะเป็นจากแบบรูปแบบอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเมสเสจจากตัวเขาอะหรือความรู้สึกจากตัวเขาที่เขารู้สึกว่าอยากจะส่งผ่านมาให้คุณแล้วก็เขากำลังเลือกวิธีการกำลังเลือกว่าจะทำอะไรในที่นี้นอกจากวิธีการแล้วอาจจะเป็นว่าตอนนี้ต้องลำดับความสัมพันธ์ความสำคัญในเรื่องต่างๆก่อนบางทีเรื่องของคุณอาจจะไม่ได้อยู่อันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปทำเรื่องอื่นให้เสร็จก่อนแต่เรารู้สึกว่า เขาจะจัดสรรเวลาจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขารู้สึกว่าถ้ามันเหมาะสมแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้ามาพูดคุยจะเข้ามาแบบว่า ถามไถ่นู่นนี่นั่นมีการแสดงออกในมุมของเขาว่าให้คุณได้รู้ แล้วก็เป็นการแสดงออกที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้เสแสร้งนะคะ แม้ว่าเขาจะดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้โลเลไปไปมามาบ้างนะจ๊ะแล้วก็มาดูว่าสถานการณ์ ความรักของคนกองนี้ในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง นะ ประมาณก็ 1-3 เดือนก็ได้เนาะ โอ้โอ ช่วงนี้เรามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะขอดูใบเงาหน่อยสิ1ใบ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์อาจจะมีใครบางคนมาติดบ่วงเสน่ห์ของคุณได้เอาจริงๆเรามองว่าถ้าเกิดไม่ใช่เขาคนนี้อย่าไปโฟกัสมากเรารู้สึกว่าคุณอะจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณได้นะใน 1-3 เดือนนี้เนี่ย เป็นคนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ เป็นการดีลกันที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการลงตัว เอาจริงๆ คนใหม่อ่ะดูภาษีดีกว่าไอ้คนเก่าอีก ฉะนั้นไอ้คนนี้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วก็ปล่อยมันไปก็ได้นะคะ ต่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรตั้งรับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาหลงเสน่ห์เราดีกว่านะจ๊ะ ในช่วง 1-3 เดือนนี้เรามองว่ามันมีคนเข้ามาแต่ตัวคุณอ่ะจะโอเคหรือเปล่า แต่จากหน้าไพ่เรารู้สึกว่าคุณก็โอเคกับเขาอยู่เหมือนกันนะ การดีลกันการตกลงกันของแต่ละคู่แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าอยู่ในช่วงที่คุณก็โอเคกับข้อเสนอหรือสถานะที่เขาให้อยู่นะ เรามองว่าเขาคนนี้เป็นคนที่โรแมนติกและเป็นคนที่อบอุ่นได้นะคะ อารมณ์จากหน้าไพ่มันออกมา ยังไงมาดามขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่สุขสมหวัง เจอรักที่ดีนะ โอกาสดีๆในชีวิตในด้านของความรักเข้ามาแล้ว ก็ไม่ใช่แต่อาจจะต้องเลือกหน่อยนะ บางทีอาจจะไม่ใช่แบบว่าเข้ามาหนึ่งคนก็ได้ใครจะไปรู้ถูกปะ ต้องเลือกหน่อยถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ใช่ เขาเป็นคนที่ชอบก็ถือว่าโอเคกับเรานะจ๊ะ แล้วก็วันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะ มันอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงกับทุกคน อะไรที่มันดีเราก็คิดว่าเป็นของเรา อะไรที่มันไม่ดีเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่นก็ได้ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปของมาดามนะคะ ถ้าชอบก็กด Like กดแชร์กด Subscribe ได้นะจ๊ะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็อยากจะเม้นให้กำลังใจอะไรมาดามก็เม้นได้เช่นกันนะ มาดามรักทุกคนนะจ๊ะ จุ๊ๆวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ เชา เอาละค่ะมาถึงกองที่2กันนะจ๊ะ ดูได้ทุกเพศนะคะทุกคน ความรักไม่มีเพศแล้วก็มันเป็นพลังงานโดยรวมดังนั้นมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ มาดูว่าตอนนี้เขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง คุณต้นหนึ่งของมาดามเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะ ขอ5ใบ เขาก็ดูมีความสุขกับชีวิตดีนะคะเนี่ย มุ่งมั่นทำงาน พยายามที่จะ balance แต่ว่าอาจจะมีความเครียดด้านการเงินบ้างนะ ในที่นี้เรารู้สึกว่าใบนี้อาจจะเป็นด้านของการเงินก็ได้ ด้านของอารมณ์บางอย่างที่ต้อง balance สองจิตสองใจก็ได้ เหมือนตอนนี้เขายังไม่ได้อยากที่จะตัดสิน หรือยังไม่ได้อยากที่จะทำอะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรจริงจัง ถ้าเกิดมีเรื่องให้ต้องคิด มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ มีเรื่องให้ต้องแบบว่าลงมือทำอะไรบางอย่างตอนนี้เหมือนเขากำลังใช้ความคิดอยู่กำลังรอเวลา ยังไม่อยากที่จะทำอะไรนะตอนนี้ แต่ว่ายังนึกถึงอยู่ตลอดเวลาน่ะแต่เรารู้สึกว่าส่วนใหญ่ก็จะ happy กับชีวิตดีนะคะ การงานก็โอเคดี อาจจะมีปัญหาด้านออฟฟิศซินโดรมได้ปวดหลังปวดไหล่ได้นั่งนานเนาะตั้งใจทำงานดีบางคนอาจจะที่จริงจากในรูปเนี่ยอาจจะเป็นงานที่เป็นต้องใช้ฝีมือเนาะต้องใช้ความสามารถส่วนตัวก็ได้เรารู้สึกว่าเขามีความตั้งใจแล้วก็จดจ่ออยู่กับมันแล้วตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าการสื่อสารการแบบว่าโอเคกับสังคมรอบข้างเนี่ยเขารู้สึก happy กับมันดีอยู่นะ แล้วก็ เรารู้สึกว่าอาจจะมีความสุขเล็กๆในหัวใจมีความรักเกิดขึ้นได้ในที่นี้อาจจะเป็นความรักที่ไม่ได้เชิงชู้สาวอย่างเดียวก็ได้รักต้นไม้รักงานรักเงินรักอะไรอย่างนี้ก็ได้ รักชีวิตตอนนี้มีความ happy อยู่ไม่ได้ดิ่งอะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้วเขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้บ้างไหมในช่วงนี้ เขาคนนั้น คิดถึงคนกองนี้บ้างไหมในช่วงนี้ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยขอ5ใบค่ะ เอาจริงๆเขาคิดถึงนะคะแต่ และเขามีความสุขว่ามีความรู้สึกว่าที่คุณกับเขามาเจอกันนะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันอาจจะเป็นพรหมลิขิตมันอาจจะเป็นสิ่งที่จักรวาลจัดสรรมาจริงๆเขาอยากที่จะเรียนรู้คุณอยากที่จะพูดคุยกับคุณอยากที่จะทำความรู้จักกับคุณมากกว่านี้แต่เขารู้สึกว่าเขาคง ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะติดอยู่ที่ตัวเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือสถานะทางสังคมหน้าที่การงานความแตกต่างอะไรกันบางอย่างที่มันเป็นพื้นฐานของตัวเขาและตัวคุณมีความแตกต่างกันแต่จริงๆแล้วเขาคิดถึงคุณนะเขาอยากที่จะยื่นสิ่งดีๆให้คุณในที่นี้การคิดถึงมันอาจจะยังไม่ได้เชิงของความรักเต็ม 100% แต่มันเหมือนมันเป็นสิ่งดีๆที่เขาอยากจะยื่นให้อยากที่จะ อยากที่จะสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย มีความหวังดีอยู่ในนั้นแต่ว่าด้วยหัวข้อของเราถามว่าคิดถึงไหมก็เลยออกแนวว่าคิดถึงแต่ทำอะไรมากไม่ได้ เรารู้สึกว่าไม่ควรที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะติดที่ตัวคุณก็ได้ไม่บางทีอาจจะติดกับที่สังคมรอบข้างตัวคุณก็ได้ไม่ใช่สังคมของเขาก็ได้มันอาจจะสลับกันได้ตรงนี้แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือน <chuckles> เอาจริงๆนะ เขาเป็นคนที่ตัดสินใจช้าทำอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาไม่อยากที่จะตัดสินใจอะไรรวดเร็ว การคิดถึงคุณมันมีนะมีเรื่อยๆแต่ว่ามันเหมือนค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไปในใจเขาอะ ออกดูดีนะเนี่ยไม่รู้ว่าแปลเข้าข้างตัวเองหรือเปล่า แต่อีกใจหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าไม่ควรที่จะคิดถึงคุณหรือไม่ควรที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ ได้เช่นกันนะคะ ย้ำทำไมอะไพ่รู้อยู่แล้วแหละ <chuckles> แล้วก็มาดูว่าตอนที่เขาคิดถึงเราเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบไหนถามว่าคิดถึงไหมก็บอกแล้วว่าคิดถึง แล้วที่เขาคิดถึงอะเขาคิดถึงเราแบบมันมีความรู้สึกในลักษณะไหนเนาะ ขอ5ใบค่ะ 7ถ้วยมาเลย7ดาบ คิงดาบ ชาริออต เอาจริงๆนะ มันเหมือนเขาเลือกที่จะต่อต้านการคิดถึงยังไงไม่รู้ พยายามที่จะขีดเส้น พยายามที่จะต่อต้านว่าไม่ให้คิดถึง ไม่ควรคิดถึง แต่ว่ามันคิดถึงจริงๆ เขาอยากจะมีการสื่อสารกับคุณนะคะ อยากจะพูดคุย อยากจะ เขาเรียกว่าอะไร ถามไถ่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรารู้สึกว่าทุกใบออกมาในแนวเชิงต่อต้าน ควรไปต่อ ไม่ควรแบบว่า ไม่ควรที่จะสานต่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนพยายามที่จะฝืน ไม่ให้คิดถึง ไม่ให้นึกถึง พยายามที่จะเลือกหรือไปทำสิ่งอื่นน่ะ ขอขยายหน่อยละกัน คำถามเดิมอีก5ใบ เขาคนนั้นที่คิดถึงคนกองนี้ ตอนที่คิดถึงเขารู้สึกยังไงกับคนกองนี้คะ รู้สึกยังไงกับความคิดถึงนั้นสิ Emperor ต้องนิ่งไว้ <laughs> เด็กไม้มาอีกแล้วนะจ๊ะ Queen ไม้ The Sun เอาจริงๆ ว่าทำไมเขาถึงต่อต้านเยอะ ใจหนึ่งอ่ะ เขารู้สึกว่ามันมีความสดใส มันมีความสุข มันมีความอบอุ่น มันมีความรู้สึกว่าเขาอยากลงไปเล่นด้วยอ่ะ มันมีความชอบ มันมีความดึงดูด เขาอยากที่จะเริ่มความสัมพันธ์นี้อยู่นะ อยากที่จะเริ่มแบบให้คุณได้รู้ว่า ว่าเขาคิดถึงคุณ เหมือนมีการสานต่อ มีการพูดคุย แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ควรทำ ก็อย่างที่บอกเนาะ อาจจะติดปัญหาอะไรที่ก่อนหน้านี้ที่มาดามพูดมา เขารู้สึกว่ามันไม่ควรทำ มันไม่ควรที่จะแสดงออก เขาก็เลยรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาคิดมากกว่านี้ เก็บงำไว้กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นใจหนึ่งลึกๆของเขาก็มีความรู้สึกดีๆกับเราอยู่ ไม่งั้นจะต่อต้านมาสักห้าใบขนาดนี้เหรอ มันพยายามที่จะเอาชนะใจตัวเองอยู่นะ โอ้ ยิ้มแก้มปริกันหรือเปล่า ก็ยังดูดีนะจ๊ะ แล้วเขาจะทำอย่างไรกับความคิดถึงที่เขามีกับเราเนาะ เหมือนจะทำอะไรกับสถานการณ์นี้ ความคิดถึงนี้ใน 3-6 เดือนนี้แล้วกันยาวๆหน่อย 9ดาบ ตอนนี้คิดมากเลยค่ะ เครียดเป็นกังวล <laughs> คิงถ้วย ควีนดาบ 8ไม้ เรารู้สึกว่า เขามีการที่อยากที่จะ เขาเรียกว่าอะไร พัฒนาความสัมพันธ์อยู่นะ อยากที่จะสื่อสาร อยากที่จะพูดคุยกับเราอยู่นะ ขอขยาย4เหรียญหน่อย เหมือนตัดสินใจที่จะ เขาเรียกว่าอะไร มีการพัฒนา มีการเข้าหามากขึ้นน่ะ สี่เหรียญคือ เรารู้สึกว่าเขามีความกลัวบางอย่างอะใจหนึ่งอยากที่จะพัฒนาอยากที่จะพูดคุยแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่า กลัวที่จะผิดหวังกลัวที่จะมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเกิดขึ้นได้ใน 3-6 เดือนนี้นะคะอาจจะมีการสานสัมพันธ์มากขึ้นได้พูดคุยกันมากขึ้นได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วเรารู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องเก็บเป็นความลับได้ด้วยนะ หรือเก็บไว้ในใจอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อารมณ์ไพ่ก็จะประมาณนี้แล้วก็มาดูว่าสถานการณ์ความรักของคนกองนี้ในช่วง 1-3 เดือนนี้เป็นอย่างไรนะจ๊ะ มาดูกันเลยนะว่าเฮ้ยจะโอเคหรือเปล่า ช่วง 1-3 เดือนนี้ไม่ค่อยจะดีนะเอาจริงๆขอดูไพ่เงาหน่อยแล้วกัน <laughs> ออกแนวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะสถานการณ์ไม่ค่อยดีคลุมเครือเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีบุคคลมากกว่า2บุคคลได้แล้วก็มันเป็นการที่แบบเหมือนสู้รบอะ ชัยชนะ บางทีมันได้มายากเหมือนคู่แข่งเยอะอะไรประมาณนี้ก็ได้นะเรารู้สึกว่า ช่วงนี้ไม่ต้องไปโฟกัสกับเรื่องของความรักไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันปล่อยชิลๆไปแล้วก็มันเป็นดวงโดยรวมไม่ต้องไปเครียดกับมันนะคะแม้ว่าสถานการณ์ความรักอาจจะไม่ได้ดีอาจจะไม่ค่อยโอเค แต่เดี๋ยวพอวันเวลาผ่านไปเราไม่ได้ไปซีเรียสกับมันเรามีแต่พลังบวกให้เขาก็อาจจะ เปลี่ยนแปลงทิศทางแล้วก็แนวโน้ม ข้างหน้าเกิดขึ้นได้นะอะไรที่มันดีเราก็คิดว่าเป็นของเราอะไรที่มันไม่ดีก็คิดว่าเป็นของคนอื่นนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะแล้วก็มาดามขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะบอกเลยว่าสถานการณ์มันเราไม่สามารถคาดคิดอะไรได้อะมันไม่อาจจะไม่ได้เป็นไปในแบบที่เราอยากให้เป็นได้นะคะในช่วงนี้ไพ่นี้บอกนะจ๊ะยังไงมาดามขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปมาดามนะคะถ้าชอบก็กด Like กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็ถ้าอยากให้กำลังใจมาดามก็ Comment ได้นะคะอ่านทุกข้อความนะจ๊ะวันนี้มาดามไปก่อนนะคะเชา เอาละค่ะมาถึงกองที่3นะจ๊ะดูได้ทุกเพศนะคะคำทำนายอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงก็ได้ฉะนั้นดูกันขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะทุกคน มาดูว่าตอนนี้เขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างคะ ขอ5ใบค่ะ ควีนดาบ 8 ดาบ 6 ดาบ เหมือนมีความกังวลใจ มีความกลัว พยายามที่จะชิลๆหรือแสดงออกว่าตัวเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่จริงๆแล้วมันมีปัญหาอยู่ข้างใน พยายามที่จะสู้กับปัญหา พยายามที่จะเอาชนะอุปสรรค ความกลัว ความกังวลใจ ความคิดมากของตัวเองอยู่อ่ะ เหมือนพยายามที่จะแสดงออกว่า เฮ้ย ฉันสบายดี ฉันโอเค แล้วก็มีกำแพงกับคนอื่น ไม่อยากให้คนอื่นมารับรู้ถึงความอ่อนแอของตัวเองก็ได้ พยายามที่จะสู้กับมัน แต่เรารู้สึกว่ามันก็ยังมีความเศร้า มันก็ยังมีหลุมดำอะไรบางอย่างอยู่ในใจเขานะคะ ยังมีความรู้สึกเศร้าใจอยู่ รอยยิ้มบางครั้งที่เขายิ้ม บางทีมันอาจจะไม่ได้ออกมาจากใจก็ได้ ยังไงก็ให้กำลังใจเขาได้โดยแบบอารมณ์ชิลๆเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย บางทีเรารู้สึกว่าเขาไม่ต้องการความสงสารน่ะ แล้วมาดูว่าตอนนี้เขาคนนั้นน่ะคิดถึงคนกองนี้บ้างไหมคะในช่วงนี้ เขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้บ้างไหม คุณต้นหนึ่งคิดถึงมาดามบ้างหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ โอ้ ขอ5ใบค่ะ มารุ้นกันนะจ๊ะ 10 ดาบขึ้นมาเลย เขารู้สึกไม่ควรคิดถึงคุณน่ะ แต่ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึง เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่มีความแตกต่างกัน อาจจะเป็นหน้าที่การงานสถานะทางสังคม ถ้าเกิดเขาโสดนะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องราวบางอย่างที่ มันมีความต่างกัน เขารู้สึกว่าไม่ควรที่จะคิดถึง ควรที่จะคิดนึกถึงความเหมาะสมมากกว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เลยทำอะไรมากไม่ได้อะ แต่ถามว่าคิดถึงไหม เรามองว่ามีการคิดถึง มีการอยากจะติดต่ออยู่เหมือนกันนะ แล้วก็มีความรู้สึกเจ็บปวดอะ หาทางออกไม่เจอ แต่ก็ยังมีความหวังว่าเดี๋ยวมันจะหายไปหรือเดี๋ยวมันจะดีขึ้น มันมีการคิดถึงแบบเด็กๆอะ มันยังไม่ได้ลึกซึ้งนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นมาได้ แต่ไม่ได้บ่อยทั้งวันนะ นึกออกปะ มามาหายหายได้ หรือช่วงนี้คิดถึง แต่ต่อไปอาจจะไม่คิดถึงก็ได้ อารมณ์เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็มาดูว่า แล้วตอนที่เขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้เนี่ย เขาคนนั้นรู้สึกแบบไหนคะ The Sun มันออกแนวดูน่ารักน่ารักนะเนี่ย เขาก็ดู happy นะ แต่เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะเริ่มนะ เขาคิดถึงเราก็ออกแนว happy มีความสุขนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรให้เขายิ้มกรุ้มกริ่มหรือว่าตลกในตัวเราก็ได้นะ มันมีความรู้สึกสดใสร่าเริงอยู่ในนั้น แต่พอเขาเอามาคิดคิดแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะไปต่อ มันไม่ควรที่จะคิดถึงมากกว่านี้ มันควรที่จะจบ ความสัมพันธ์นี้ไม่ควรที่จะไป แล้วก็เขาอาจจะเห็นถึงปัญหาต่างๆที่กำลังจะตามมาอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นปัญหาที่เขาคิดขึ้นมาก็ได้ จริงๆมันอาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นก็ได้ คิดเองไปเอง แล้วก็รู้สึกว่ามันคงจะไม่โอเค ถ้าจะไปคิดถึงในลักษณะนั้น หรือจะแสดงออก หรือจะทำอะไรมากกว่านี้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเวลาคิดถึงเรามันก็แอบมียิ้มมุมปากขึ้นมาเนาะ ออกแนวน่ารักน่ารักอะทุกคน เขาจะไม่ได้เป็นฝ่าย ถ้าเกิดดูจากหน้าไพ่นะ เขาอาจจะอยู่นิ่งๆ ไม่ได้เป็นฝ่ายเข้าหาเราสักเท่าไหร่นะคะ แล้วเขาจะทำยังไงกับความคิดถึงที่เขามีกับเราใน 3-6 เดือนนี้ จะมีการแสดงออกอะไรไหม จะมีการเข้าหาอะไรหรือเปล่า ใน 3-6 เดือนนี้ ขอ 5 ใบค่ะ ควีนเหรียญ 7 เหรียญ 8 ไม้ 2 ดาบ 1 ถ้วย บอกเลยว่าใช้เวลาคิดนานค่ะ คุณอยากได้ความเร่งรีบ คุณอยากได้ความรวดเร็วจากคนคนนี้บอกเลยว่าคุณจะไม่ได้ <laughs> บทกว่าที่เขาจะคิด กว่าที่เขาจะลงมือกว่าที่เขาจะทำอาจจะใช้เวลานาน อาจจะใช้เวลาคิดเยอะ กว่าคนปกติได้ แต่พอเขาได้ลงมือทำมันก็ดูเหมือนรวดเร็วเหมือนเขาได้ตัดสินใจแล้วว่า โอเค ฉันจะสานความสัมพันธ์แล้วนะ ฉันจะไปต่อแล้วนะ แม้ว่าทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แต่ฉันจะขอยื่นถ้วย ฉันจะขอยื่นสิ่งดีๆ แล้วก็ เรารู้สึกเหมือนเอาดมออก เอาแน่เอานอนไม่ได้ เมื่อก่อนนี่คิดเยอะคิดนานกว่าจะแสดงออกอะไรแต่อย่าง พอแสดงออกมาปุ๊บมันอาจจะรวดเร็วปุ๊บปั๊บแบบที่คุณรู้สึกว่างงๆก็ได้ เอ๊ะมันจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย แรกๆอ่ะเรารู้สึกว่าเขามีความวิตกกังวลเยอะ มีการคิดเยอะคิดมาก แล้วก็มีการบวกลบคูณหารในเรื่องของความสัมพันธ์เยอะแยะไปหมด แล้วก็รู้สึกว่ามันจะคุ้มไหม มันจะดีไหมกับการที่เขาจะทำ แต่พอเขาตัดสินใจอยู่ๆเขาตัดสินใจได้ เขาก็จะเริ่มมีการแสดงออกอะไรมากขึ้น มีความผูกพันกันมากขึ้น มีการได้เรียนรู้จัก หรือมีการพัฒนาในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะจ๊ะ อุ๊ย ออกมาแนวดูดีนะคะคนกองนี้ เหมือนมาดามก็เลือกหรือเปล่านะ <laughs> แล้วก็มาดูว่า ดวงความรักของคุณในช่วง 1-3 เดือนนี้จะเป็นยังไงสำหรับคนกองนี้นะคะ ขอ1ใบค่ะ บอกเลยช่วงนี้ก็อย่างที่บอกเนาะ มันเป็นพายุลูกเห็บเข้าอ่ะมันอาจจะคาดคะเนคาดเดาอะไรไม่ได้มันอาจจะไม่ได้แบบสุขสมหวังในแบบที่เราอยากได้ในเร็ววันนี้ก็ได้แล้วก็ขอดูไพ่เงาหน่อยค่ะ ว่าเป็นไงเอ่ย แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันจะมีการคลี่คลายจะมีการที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะพัฒนาไปข้างหน้าได้นะคะแค่อาจจะเป็นในช่วงแรกๆมันอาจจะมี ความสัมพันธ์ที่ดูคลุมเครือความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ชัดเจนหรือมันไม่ได้เป็นดั่งหวังอย่างที่เราอยากได้อะให้ระวังเรื่องของอารมณ์ไว้หน่อยนะฉะนั้นควรชิลๆกับความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆสนุกสนานเพราะว่าเรารู้สึกว่าด้วยตัวเขามีข้อห้ามอะไรเยอะแยะมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่นู่นไม่นี่แต่เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีการพัฒนาหลังจากที่ผ่านพายุลูกนี้ไปการพัฒนาจะมีการเห็นผลมากขึ้นจะมีเขาเรียกว่าอะไรทิศทางที่ดีขึ้นได้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ อาจจะอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ต้องทำอะไรมากแต่ว่าใส่ใจเขาได้นะห่วงใยเขาได้นะคะ ยังไงมาดามขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะเมื่อคุณเจอรักที่ดีแล้วอย่าลืมดูแลรักที่ดีโดยการเป็นคนรักที่ดีด้วยนะคะแล้วก็มันเป็นดวงโดยรวมมันอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงกับทุกคนดังนั้นอะไรที่มันดีเราก็คิดว่าเป็นของเราได้อะไรที่มันไม่ดีเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่นได้เช่นกันนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปของมาดามนะคะถ้าชอบก็กด Like กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะจ๊ะแล้วก็อยากให้กำลังใจอยากจะเม้นอะไรก็ Comment ได้เลยนะคะมาดามอ่านทุกข้อความนะจ๊ะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะจุ๊บๆเช้า